สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บทวิเคราะห์ยูโรเทียบดอลลาร์ปอนด์เทียบดอลลาร์และทองคำนะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ กับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning ก่อนที่เราจะเข้าบทวิเคราะห์นะครับ ผมขอเตือนก่อนว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ และ สถาบันของเราไม่มีการชี้ชวนในการแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ และก็การวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิค นะครับ ไม่ได้อิงกับโบรกเกอร์ไหนด้วยนะครับผม ถ้าเข้าใจกันแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับ เริ่มที่คู่แรกนะครับยูโรเทียบดอลลาร์นะครับผม ยูโรเทียบดอลลาร์เนี่ยผมจะขอวาดรูปนะครับ เป็นจุดที่มองว่าจะไปถึงนะครับ ที่กราฟจะไปถึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวาดตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยนะครับ มีการอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ซึ่งผมมองว่ามีโอกาสที่จะลงมาที่เส้นสีฟ้า รับที่สอง เอ่อรับที่หนึ่งตรงนี้อยู่นะครับผมรับที่หนึ่งตรงนี้ แล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะดีดตัวขึ้นไปนะครับดีดตัวขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ผมขอให้เป็นนะครับ เอส หนึ่ง นะครับ ตรงนี้คือ อาร์ หนึ่ง นะครับ ตรง เอส หนึ่ง เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะย่อลงมาตรงนี้ก่อนนะครับ และถึงจะขึ้นไปถึง on อาร์ หนึ่ง นะครับ ยังมองว่ายูโรเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะไปได้นะมีโอกาสที่จะไปได้ แต่มองว่าตัว อาร์ หนึ่ง เนี่ยนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ดูกันเอาเองนะครับผม ผมไม่สามารถบอกได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปตรงนั้นได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสถ้าเบรกได้เนี่ยก็ไปที่ อาร์ สอง เลยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ อาร์ สอง ตรงนี้ แต่ก็ดูแล้ว อาร์ สอง เนี่ยนะครับ อาจจะไปยังไม่ถึงนะ เพราะว่าตัว อาร์ หนึ่ง เนี่ยนะครับ มันคือแนวต้านเนาะ ถ้าขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มันต้องย่อมาตรงนี้ก่อน แล้วขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ทดสอบอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าแรงนะครับ ไปไปได้เนี่ยมันก็จะขึ้นไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเบรกไม่ได้เนี่ย ก็จะย่อ นะครับ มาที่เส้นนี้นะครับผม ก็แนะนำว่าเดี๋ยวต้องดูเนาะ ต้องดูว่าเป็นยังไง แต่คือ ยังไงแล้วแต่นะครับ ตัว ราคาเนี่ย ก็มองว่ามีโอกาสนะครับที่จะไปได้นะครับ ตัวเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงมาก่อนนะครับ ลงมาก่อน แล้วก็ค่อย ทำการ เล่นตามนั้นแล้วกันนะครับ ตามที่ผมบอกไปนะครับผม แล้วก็ราคาเป้าหมายเนี่ยยังคงมองที่ตรง นี้นะครับ ตรงเส้น เดี๋ยวผมขอทำเป็นเส้นสีต่างๆดีกว่านะครับ เส้นตรงนี้สีขาวนะครับ เส้นสีขาว นะครับ แล้วก็ตัว รับตรงนี้นะครับคือเส้นสีฟ้านะครับแล้วก็ตรง เส้นนี้คือเส้นสีชมพูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเส้น ตรงนี้จะเป็นเส้นสี อาจจะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเลย โอเคประมาณนี้นะครับ ขอแค่ราคาไม่ควรหลุดเส้นสีฟ้านะครับไม่ควรหลุดเส้นสีฟ้าแล้วก็มองไปที่เส้นสีแดงนะครับ พอราคายังเบรกเส้นสีแดงไปไม่ได้ก็มองว่ามีโอกาสที่จะย่อมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเบรกเส้นสีแดงไปได้จะไปที่เส้นสีนี้ เส้นเอาเป็นเส้นสี เส้นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลตรงนี้ นะครับขึ้นไปตรงนี้เพราะฉะนั้นเส้นสีน้ำตาลเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าตัวเส้นสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ ถ้าดูตามกรอบเนี่ย กราฟเนี่ยคือเป็นแนวโน้มของ sideway นะครับ sideway ในกรอบนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในแนวโน้มตรงนี้นะครับ เนี่ยในสี่ชั่วโมงนะครับกราฟเป็นแนวโน้มของ sideway ที่อยู่ในกรอบนี้นะครับ ถ้าเราทำตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าราคาเป็นแบบนี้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  ซึ่งตรงนี้เนี่ย นะครับคือเส้นสีฟ้าที่ต้องทำให้ได้ นะครับ ลงมาแล้วนะครับแล้วก็มองว่าจะขึ้นไปที่เส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีน้ำตาลนะครับผม โอเคประมาณนี้สำหรับยูโรต่อมานะครับมาวิเคราะห์กันที่ตัวของปอนด์กันบ้างนะครับ ปอนด์นะครับตอนนี้ผมขออนุญาตทำเป็นนะเป็นเส้นต่างๆก่อนละกันนะครับผม เส้นต่างๆก่อนละกัน เพื่อที่จะง่ายในการที่จะพูดนะครับผม โอเคคราวนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า มันไม่สามารถที่จะพูดเป็นราคาได้นะครับเพราะฉะนั้น ผมต้องขออาศัยในการพูดในแบบนี้ก่อนนะครับผม โอเค สังเกตว่าตัวของปอนด์และยูโรเนี่ยนะครับมองแล้วคล้ายๆกันไหมนะครับคล้ายๆกันเพราะว่ายูโรกับปอนด์มันเทียบดอลลาร์เหมือนกันนะ เอาเป็นว่า ตอนนี้เนี่ยเรามีกรอบอยู่ประมาณทั้งหมดเนี่ยนะครับ หนึ่งถึงสอง กรอบก็คือกรอบแรกคือกรอบนี้นะครับ ตรงเส้นสี ส้มกับเส้นสีชมพูนะครับ กรอบที่สองเนี่ยก็คือเส้นสีน้ำตาลและก็เส้นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นกรอบสองกรอบนี้มีความสำคัญยังไง ถ้าเกิดว่า นะครับ ราคาเนี่ยเลี้ยงตัวในกรอบนี้ นี่เลี้ยงตัวในกรอบนี้ก็เป็นไปได้นะครับที่ราคาเนี่ยถ้า เลี้ยงตัวในกรอบนี้แล้วเนี่ยนะครับ มองว่า มีโอกาสนะครับที่จะไปที่เส้นสีแดงได้นะครับ จุดไหนที่คุณรอซื้อ ก็ ค่อยดูในรูปแล้วกันนะครับก็จะเป็นตรงไหนนะครับผม โอเคคราวนี้เนี่ย นะครับ จุดนี้เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสนะครับถ้าเกิดว่าในกรอบนี้ยังยืนไม่ได้เป็นไปได้ว่าอาจจะหลุด เส้นสีชมพูได้นะครับแล้วก็มาที่เส้นสีน้ำตาลนะครับ เส้นสีน้ำตาลนี่คือแนวรับที่สำคัญเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมตีเฟโบนัชชีแล้วเนี่ย นะครับโอกาสที่ ราคานะครับ จะ สามารถขึ้นไปได้นะ ก็ต้องดูว่า กรอบนี้เป็นกรอบยังไงนะครับหมายว่ากรอบนี้ ในเส้นสีน้ำตาลเนี่ยมันอยู่ในราคา ข้างล่างนะครับอยู่ในราคาข้างล่างนะครับ ซึ่งกรอบสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้คือแนวรับนะครับตรงนี้คือแนวรับเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดตรงนี้เนี่ยเส้นสีชมพูเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อนะครับย่อมาก่อนนะครับย่อมาก่อน ย่อมาตรงนี้ แล้วก็ดีดขึ้นไปนี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดนี้สำคัญเพราะว่า ตรงนี้มันมองว่าโอกาสที่ราคาจะย่อและ ไปที่เส้นสีแดงก็มีสูงมากนะ แต่การขึ้นเนี่ยมันยังขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันเจอ แนวต้านนะครับที่เส้นสีส้ม นะครับผม โอเคเพราะฉะนั้น รอดูกันนะครับว่า จะทำยังไงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่า ตามที่ผมได้บอกไปในนี้นะครับผมไม่สามารถพูดราคาได้ว่าจะต้องเข้าตรงไหนอะไรยังไงนะครับขอให้ดูในนี้ก่อนละกันนะครับว่า คุณมองในทางที่ผมมองไหมถ้าผมมองว่ามันน่าจะขึ้นนะ คุณก็ต้องทำยังไงแล้วว่า ทำจะขึ้นคุณก็ต้อง ดูว่าคุณจะทำยังไงในการที่จะ เล่นขึ้นนะครับโอเคประมาณนี้ต่อกันที่ทองคำนะครับทองคำนี่ต้องบอกว่าโอ้โหขึ้นมาเยอะมากนะทองคำเนี่ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าทองทองไทยนี่จะแพงด้วยนะครับก็เริ่มเริ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ตีกรอบก่อนเนาะว่าราคาเนี่ยจะไปทางไหนเนาะ โอเค เหมือนเดิมนะครับผมจะให้สัญลักษณ์เป็น สีของเส้นแต่ละอย่างนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงต่อไปเนาะ นี่เป็นสีขาว อันนี้เป็นสีส้มนะ แล้วก็อันนี้เป็นสี สีฟ้า อันนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นสีม่วง ส่วนอันนี้ก็จะเป็น สีเขียว โอเคนะครับ อันนี้ผมยังไม่วัดนะว่าจะเป็นทางไหนนะ แต่ในกราฟ day เนี่ย อันนี้สีขาวเนี่ยโอเคละนะครับ อ่า อันนี้สีส้ม สีส้มนี่เดี๋ยว อาจจะเป็นตรงนี้นะครับ สีแดงเนี่ย เดี๋ยวจะดูว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้แหละ สีแดง ส่วนสีฟ้าเนี่ยนะครับ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ ส่วนสีม่วง สีม่วงนี่ดูตรงนี้ ส่วนสีเขียวเนี่ย สีเขียวอาจจะเป็นตรงนี้ โอเค เมื่อเราได้สีละสีแล้วเนี่ย นะครับ เราก็มาดูที่กราฟกันบ้างนะครับ ว่าจุดนี้เป็นยังไงนะครับ ผมขออนุญาตทำเป็นสี่ชั่วโมงดีกว่านะ โอเค โอเคนะครับ กราฟสี่ชั่วโมงนะครับ ตัวสีฟ้านะครับ คือแนวรับแล้วนะ เพราะว่ากราฟอยู่สูงกว่าสีฟ้าแล้วนะครับ ก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ ราคานะครับ สามารถทะลุ บริเวณจุดนี้ไปได้แล้วนะครับ ก็ต้องมาดูว่า จุดนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้ทะลุไปแล้ว นะครับ มองว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปถึง ตรงนี้เลยสีแดงนะครับ สีแดง แล้วก็มองว่ากรอบตรงนี้เนี่ยนะถ้าขึ้นไปสีแดงเนี่ยคือราคาเป้าหมายนะ ถ้าเกิดว่าขึ้นไปสีแดงแล้วไม่เบรกนะครับ ก็ มีโอกาสที่จะลงมาที่ตรงนี้ก่อนเลยนะ ก่อนเลย เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นจุดที่เบรกได้นะ แล้วก็ ลงมาทดสอบแล้วก็มีโอกาสที่จะลงมาที่เส้นสีฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่เรา ควรจะเข้านะครับ ก็ให้ดูตามนี้นะ ว่าควรจะเข้าตรงไหนนะครับ ให้ดูในรูปเลยนะครับ คราวนี้ เรามาดูในสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยนะ เรามาดูที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่าความชัดเจนของราคาเนี่ย ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นใช่ไหม คราวนี้เราลองตี Fibonacci ดูนะ ว่า เป็นจุดไหนดีนะครับ การย่อซื้อเนาะ โอเค การย่อซื้อเนี่ยนะครับ ก็ให้ไม่เกินตรงนี้นะ ให้ไม่เกินตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าย่อลงมาแล้วเนี่ย เกิดว่าหลุดแล้วเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะ ลงเยอะนะ ลงเยอะ แต่ถ้าเกิดว่า มาอยู่แถวนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะกลับได้อยู่นะ ก็แต่ถ้ามันไม่ย่อมาเนี่ยนะ ก็ซื้อได้นะ แต่ก็ต้องมี stop loss ด้วย แค่นั้นเองนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า จะไปแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเอ่อเราได้เข้ามาในจุดที่ว่าราคามันไปเยอะแล้วนะ ก็ต้องดูว่าเราควรจะเข้าตรงไหนดีนะครับผม โอเค เนาะ ประมาณนี้ทองคำนะครับ ตามรูปเลยควรจะเล่นยังไงนะครับผม อันนี้ผมมีแถมด้วยนะครับ วิเคราะห์บิตคอยน์นะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้อีลอน มัสก์เนี่ย <laughs> ก็ เรียกว่าทวิตทีนึงก็ทุบทีนึง โอ้โห เรียบร้อยเลยบิตคอยน์ตอนนี้ ก็ คือต้องบอกว่าบิตคอยน์เนี่ยนะ เป็นความเสี่ยงที่รุนแรงนะ เพราะว่า ถ้าดูจากกราฟในหนึ่งชั่วโมงไอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งวันแล้วเนี่ย บิตคอยน์อ่ะ มันเป็นราคาที่มันผันผวนเยอะมากเลยนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ สำหรับผมเนี่ย มันหวือหวา แต่ถามว่าอนาคตเนี่ยบล็อกเชนจะมาไหมก็มาแหละนะ เพราะว่าหลายๆอย่างเทคโนโลยีก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของจีนเองก็ปรับตัวในการทำหยวนดิจิตอลด้วย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่สามารถที่จะหยุดยั้งในตัวของคริปโตเคอเรนซีได้นะครับ แล้วก็ระบบบล็อกเชนนะ แล้วก็ระบบบล็อกเชนเป็นระบบที่มีต้นทุนต่ำมากนะครับ ในการที่จะ โอนเงินผ่านระบบต่างๆนะครับ แต่ถ้าเป็นการโอนเงินเหมือนกับที่เราโอนกันเนี่ย ก็จะเป็นโอนเงินผ่านแบงก์ แบงก์โอนเข้า ตัวของการตรวจสอบในแบงก์ชาติต่างๆนะ แต่ในระบบบล็อกเชนเนี่ยคือการตรวจสอบกันเองเนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้ผมก็รู้ไม่ได้เยอะหรอกในตัวของบล็อกเชนบิตคอยน์เนี่ย นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวคราวนี้เนี่ย เราก็มาดูว่าบิตคอยน์เนี่ยจะเป็นไงต่อไปนะ โอเค คราวนี้ให้เหมือนเดิมเป็นสีสีเนาะ สีสีอันนี้ให้เป็นสีแดงอ่ะสีแดง โอเค ตรงนี้เป็น ตรงนี้ก็คือสีน้ำเงินไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ ก็จะเป็นสี เอาสีสีส้มเนาะ โอเค ตัดกันหน่อย โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมทำในส่วนของกราฟหนึ่งชั่วโมงก่อนละกันไอ้หนึ่งหนึ่งวันเนาะ ว่าแนวต้านเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าตัว Bitcoin เนี่ย บอกเลยว่าแนวรับแนวต้านนี่ถือว่าหายากนะ เพราะว่าต่อให้มันเป็นแนวรับแนวต้านที่เรามองเห็นแล้วเนี่ย บางทีราคามันก็มันก็ทะลุได้หรือว่ามันไม่ทะลุก็ได้นะ โอเค โอเค Bitcoin โอเค ก็ตัว Bitcoin เนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสที่จะเอ่อ มาตรงนี้ได้นะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้คือ จุดที่ราคาลงมาแล้วใช่ไหม อ่าคราวนี้เนี่ยราคาปัจจุบันกำลังจะลงมาถึงตรงนี้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าลงมาได้เนี่ยหลุดได้เนี่ยไปที่เส้นสีฟ้าเลยตรงนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยว ค่อยดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย นะ ก็ต้องดูว่าเราจะเล่นยังไงใช่ไหมอ่าพอเราขึ้นไปแบบนี้เนี่ยนะถ้าเกิดว่าไม่หลุดตรงนี้นะ โอกาสที่จะดีดตัวขึ้นมานี่นะครับดีดตัวขึ้นมานี่ก็มีสูงมากนะครับแล้วก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่า เบรกได้ นะครับก็อาจจะ เข้าได้นะหรือว่า ดูว่าความเหมาะสมเป็นยังไงนะครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปได้ก็จะไปเส้นเส้นสีส้มเลยนะแต่ถ้าเกิดว่า ลงมาอย่างนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะมาที่สีฟ้าสีน้ำเงินก่อนนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลุดที่ สีน้ำเงินเนี่ย นะ มันก็มีโอกาสที่จะลงมาตรงนี้นะครับ ตามตรงนี้เลย มาที่เส้นสี ส้มตรงนี้นะ โอเคก็ตรงนี้ครับ เอ้ย ตรงนี้ครับตรงนี้เลย เดี๋ยวก่อนนะ นี่เลยนะ โอเคก็จะประมาณนี้แต่ก็มองว่าเดี๋ยว ยังไงบิตคอยน์เนี่ย ในสกุลของการเล่นมันเทียบดอลลาร์ใช่ไหม โอกาสที่จะไปได้มันก็มีนะแต่ก็เดี๋ยวดูว่า ความต้องการมีมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าบิตคอยน์เนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของอีลอน มัสก์เนี่ยเขาได้ทวิตมาก่อนหน้าที่จะทวิตเมื่อล่าสุดนะ บอกว่าบิตคอยน์เนี่ย มีความอันตรายและก็น่ากลัวเกินไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งก็คือบิตคอยน์สามารถที่จะ ใช้ซื้อรถเทสลาได้แต่ตอนนี้อีลอน มัสก์ได้บอกว่าบิตไม่เอาบิตคอยน์ในการซื้อรถแล้วเพราะว่า หนึ่งก็คือ ยิ่งเราขุดบิตคอยน์ยิ่งเราทำลายสิ่งแวดล้อมเพราะว่าบิตคอยน์ต้องใช้เครื่องขุดเครื่องขุดต้องใช้ไฟจำนวนมากเพราะฉะนั้นไฟฟ้า จึงเป็นตัวทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับผมก็เลยทำให้ มันเปลืองทรัพยากรพลังงานนะครับก็เลยมองว่าอีลอน มัสก์มาเลยมองว่ามันอันตราย นะครับผมแล้วก็ไม่รับบิตคอยน์ในการซื้อรถแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าความต้องการมันเริ่มไม่มีเนี่ยนะครับราคามันย่อมตกมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมแต่ ให้เตือนกันแล้วนะครับว่าตัวบิตคอยน์นะครับอย่าไปเล่นเยอะนะครับต้องบอกเลยอย่าไปเล่นเยอะยิ่งช่วงนี้เนี่ย ราคาผันผวนสูงแต่ถ้าคุณเล่นเป็นก็แล้วแต่คุณนะครับอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนแค่นั้นเองนะครับผม ก็สุดท้ายนะครับฝากนะครับในการที่จะติดตามนะครับ ผมด้วยนะครับผ่านช่องทางใน YouTube และก็ ในเพจ Facebook นะครับก็ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ย้ำว่าการลงทุนนะครับทั้งหมดที่ผม ได้วิเคราะห์ไปนะครับไม่ได้ชี้ชวนในการที่จะ ชวนให้ลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคเพียงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ